สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนในคลิปนี้ผมพยากรณ์ดวงชะตาของคุณอีกแล้วนะครับนะชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ในการพยากรณ์ในครั้งนี้นั้นผมพยากรณ์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับนะกดคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ นะขอบพระคุณมากท่านใดกดแล้วแชร์แล้วติดตามตลอดมาหลายปีก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ย้ำว่าผมดูดาวจรไม่ได้ดูดาวจรกระทบดาวเดิมเพราะนั้นดาวจรคือดาวที่จรลีโคจรอยู่บนท้องฟ้าณปัจจุบันนะครับมันก็ มีเรื่องตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ดูเป็นบันเทิงดูเป็นแนวทางยึดไอ้ไหนไม่ดี อันไหนมันดีรับไว้อันไหนไม่ดีผลักออกนะ นะดูทั้งลัคนาและราศีดูควบคู่กันไปเพราะเราทำพยากรณ์ดาวจรท่านใครอยากดูดวงแบบเจาะลึกถ้าอยากดูดวงกับลูกศิษย์ก็แอดไลน์ไป ไอ ดี ด้านบนนี้เลยนะครับนะราคาหลักร้อยนะครับส่วนถ้าอยากดูส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาอีกไลน์ก็คือ ไอ ดี ไลน์ worayano หรือว่ามาจองคิวไว้นะนั่นแหละนะครับ อ่าแต่แต่ว่าในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาว ประจำตัวเนี่ย คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรได้ตำแหน่ง อยู่ในมุมลาภะร่วมกับดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธร่วมกับดาวเสาร์ในช่วงต้นเดือนกุมภานี้ ในชะตาชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้นะครับท่านใดที่ก่อสร้างอะไรต่างๆไว้ที่ผ่านมาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เสวยผลเช่นสร้างธุรกิจสร้างกิจการงาน ต่างๆไว้ก็จะเป็นช่วงที่ก็ยังกอบโกยในสิ่งต่างๆที่ก่อที่สร้างได้โดยเฉพาะท่านใดที่อยู่ใน วงการ อะไรต่างๆนะครับที่เป็นงานด้าน การสอนธนาคารการแพทย์สุขภาพ นะครับยังไปได้ดี นะครับธุรกิจกิจการของกินนะต่างๆในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ยังไปได้นะครับ ในดวงในดาวนะในด้านอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นช่วงที่กำลังตัดสินใจอะไรต่างๆเข้าให้สู่ชีวิตคือเป็นช่วงที่กำลังตัดสินใจอ่ะ มีเรื่องให้ตัดสินใจ บางทีจะมีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวล มีเรื่องบางเรื่องต้องตัดสินใจ นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย แล้วก็เป็นเดือน ที่ การงานจะได้รับการช่วยเหลือการงานจะได้รับการเกื้อกูลจะมีความสำเร็จงานยากๆงานที่ท้าทายงานที่คนอื่นทำไม่ได้จะได้ทำหรือมีคนมาก้าวก่ายงานมีคนมาจ้องจับผิดงาน มีคนมาจ้องจับผิดในเรื่องราวส่วนตัวมีคนนินทาเรื่องราวส่วนตัวแต่มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมีนยังเป็นช่วงที่ดวงชะตายังไปในทางที่ดีได้ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ จะหยิบจับทำอะไรต่างๆวางแผนให้ดีแต่ในช่วงนี้ต้องระวังมีคนมาหมั่นไส้กวนประสาทหรือทำเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนเกิดขึ้นได้บ้างนะครับในดวงในดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้คุณจะเสน่ห์แรงเนื้อหอมมีเสน่ห์กับผู้อื่นอาจจะได้ดนตรีได้ศิลปะได้เรื่องสนุกสนานหรือได้ เป็นลักษณะของเสื้อผ้าเครื่องประดับใหม่นะครับคุณยังจะมองไปถึงในเรื่องราวแห่งการ ดูแลสุขภาพมากขึ้นแต่คุณคือคือให้คุณให้คุณมองไปถึงสุขภาพเลยนะคุณอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้สังขารอวัยวะบางอย่างคุณอาจจะชำรุดดาวเกี่ยวกับการรักษาดาวการเจ็บป่วยนั้นร่วมกันนะครับดังนั้นแล้วเกิดอุปสรรค ในเรื่องของร่างกายสังขารมีปัญหาสุขภาพก็จะถูกรักษาได้ง่ายอยู่นะครับ นะกลิ่นอายในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีมีนการเงินการทองของคุณยังไปได้นะครับยังมีความสำเร็จในเรื่องของเงินแต่รายจ่ายของคุณจะค่อนข้างมากเท่านั้นเองได้มาก็ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว การแสวงหาช่องทางในด้านของการงานใหม่ๆนะการที่จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับขอให้คุณโฟกัสไปให้มันได้นะครับจะมีเพื่อนฝูงมิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานหรือคุณจะได้ลาภจาก connection จากเครือข่ายจะมีลาภผลจาก connection กับเครือข่ายแต่คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน connection เครือข่ายบางคนด้วยในดวงชะตาศัตรูภัยพาลจะวินาศออกไปจะแพ้ภัยคุณไปเองนะในช่วงหลังวันที่สิบห้า สิบสามกุมภาพันธ์ หรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่คุณคิดว่าคุณจะแก้ไม่ได้คุณจะแก้มันได้หลังสิบสามกุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีมีนนั้นคุณจะมีโชคจากเพศตรงข้ามนะคุณจะได้เพศตรงข้ามนะครับ นั่นหมายถึงว่าท่านใครใครที่ทำงานกับคู่ครองกับคนรักให้คู่ครองคนรักให้คำปรึกษาฟังเขาบ้างนะคุณจะได้ไอเดียที่ดีนะครับหรือท่านใดที่ไม่มีคู่คุณจะมีตัวเลือกเข้ามามีคนมาชอบคุณหรือคุณมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีคนมาชอบคุณคุณจะเนื้อหอมอาจจะมีคนเอา เข้ามาหาคุณนะเพราะเพราะในเรื่องของงานหรือเอาเอาเรื่องงานมาบังหน้าเพราะจะเข้าหาคุณหรือคุณเอาเรื่องงานไปบังหน้าเพื่อจะเข้าหาคนอื่นตรงนั้นก็ได้แต่ต้องระวังการทะเลาะจุกจิกใจบ้างกับกับคนรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้าขายคู่ธุรกิจจะเป็นผลประโยชน์เป็นปัจจัยที่ดีให้กับคุณท่านใดที่มีเครือข่ายเยอะๆมี connection เยอะๆมีการติดต่อกับเครือข่ายอยู่แล้วจะได้ลาภผลจากเครือข่าย connection ที่ดีมีลาภผลจากเครือข่าย connection ที่ดีเข้ามาสู่ตนท่านใดที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศยังมีความสำเร็จได้ ชาวลัคนาราศีมีนกำลังปฏิบัติถือศีลภาวนาทำสมาธิให้ก่อให้สร้างจะมีความสำเร็จ ท่านใดรองานเงินจากต่างประเทศหรือมีรายได้จากต่างประเทศอยู่จะเป็นไปในทางที่ดีหรือรอเงินจากสถาบันทางการเงินรอเงินจากผู้ใหญ่ทำงานโซเชียลการเงินของคุณจะได้เงินสมมติขาดเงินอยู่จะเงินจะมาแบบ คาดไม่ถึงเลยทีเดียวในดวงชะตาช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่า ขาดเงินได้เงินนะในดวงเป็นลักษณะนั้นนะครับให้ให้พยายามเรียนรู้นะศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตัวเองต่อยอดองค์ความรู้สร้างองค์ความรู้สร้างภูมิความรู้ในช่วงนี้ดาวแห่งปัญญาเสวยลาภให้กับตนเนี่ยนะครับไปเพิ่มพูนความรู้เพิ่มภูมิแห่งปัญญานะครับแล้วก็ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรตาอยู่ในเรือนลาภะ นะครับก็ต้องเพิ่มช่องทางแห่งรายได้เพิ่มโอกาสต่างๆให้กับตัวเองในช่วงนี้ให้ฝ่าฝันให้ไปต่อสู้กันแล้วกัน จะมีโชคความโชคดีจากคนในครอบครัว นะเช่นได้เจอเจอคนในครอบครัวมีคนมามอบความรักให้ความรักหรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าจะได้พบเจอญาติพี่น้องนะครับนะแต่ว่ามันจะคือมันมีทั้งดีทั้งร้ายอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยได้ในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ นะก็เอาไปก่อไปสร้างสิ่งดีๆนะจะได้เจอเพื่อนเก่าได้คุยกับเพื่อนเก่าได้พบมิตรสหายเก่าๆได้ได้พูดคุยได้พบเจอได้สัมผัสได้โทรคุยหรือได้พบเห็น นะครับได้สานสัมพันธ์ได้สื่อกับกัลยาณมิตรเก่าๆนะครับในช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้ลาภชาวลัคนาราศีมีนไปก่อไปสร้างสิ่งดีๆจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตจะมีเรื่องจุกจิกใจบ้างนะจากคนใกล้ตัวนะจะมีคนใกล้ตัวมามาให้การ คือมีแฟนมาจ้องจับผิดก็ได้มีเพื่อนมาจ้องจับผิดก็ได้เป็นลักษณะนั้นมีคนใกล้ตัวมาจ้องจับผิดคือเรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีศัตรูนะครับนะก็ก็จะเดี๋ยวจะแพ้ภัยกันแล้วกันชาวลัคนาราศีมีคนมาใส่ร้ายมีคนมากวนประสาท นะ เป็นลักษณะนั้นแต่มีไม่มีใครทำอะไรคุณได้ในช่วงนี้นะครับเทพพฤหัสบดีให้คุณกับดวงชะตาคุณเต็มที่ เอาไปก่อไปสร้างไปรีบทำนะก่อนดาวเคลื่อนดาวย้ายนะครับนะก็การตัดสินใจอะไรใหญ่ๆจะทำอะไรใหญ่ๆจะวางแผนอะไรใหญ่ๆจะทำอะไรต่างๆอย่าอย่ารอคอยตัดสินใจมันไปเลยนะเชื่อปัญญาเชื่อความคิดเชื่อโอกาสต่างๆของตัวเองโอกาสไม่ได้มีง่ายๆวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเสี่ยงหวยเสี่ยงเลขบ้านเลขรถ นะของตัวเราเองเสี่ยงอายุแฟนนะครับเสี่ยงเลขที่ตั้งสำนักงานวันนี้สวัสดีครับอายุตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ